พวกเราทุกคนรักกันมั่นคงเชื่อครูอาจารย์รักกันมั่นคง เราร่วมใจเทิดทูนสถาบันเรายิ่งยง ยามประเทืองวิไลดำรงความรื่นรมย์ ทองสุดรวมจิตใจ ต่างคนรักบ้านหัวใจชื่นชม เคารพครูอาจารย์สั่งสอนให้การอบรม บุรีรัมย์พิทยาคมชมทั่วไทย งามยิ่งน้ำเงินชมพูงามเด่น ทุกคนได้เห็นเป็นที่เตือนใจ ขอพรประทานเจ้าพ่อหงส์ทองเกรียงไกรสักการะรวมใจร่มโพธิ์สุขสันต์ ฟังแววสายลมผิวสมงามยิ่ง
สาธิตและประธานตัวจริงก็ประธานที่ปรึกษานี่แหละครับ <laughs> นั้นกิจกรรมของเรา เนื่องจากเรามีกิจกรรมโควิดเนาะ อันดับแรกคงจะต้องมีการประชุม ให้หัวข้อประเด็นว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรบ้าง ที่ส่งเสริม ก็คือโรงเรียนนะไม่ใช่ส่งเสริมพวกเราส่งเสริมโรงเรียน คือไม่ใช่เฉพาะว่ากิจกรรมเราเอาเฉพาะพวกเรามันจะไม่ได้อะไร อยากให้เสริมโรงเรียนไม่ว่าเป็นเด็กจัดครูจัด
มีรักในใจประสาน สายอยู่คู่ โตยังแบ็ค อยากจะจับมือกับเธอ จับมือให้เธอในใจ อยากที่จะยืนกับเธอต่อไปและพบสิ่งใหม่ดีๆขอมือเธอหน่อย ไว้คอยทำให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยเธอใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเธอผลักดัน ฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ เจ้าชมพ่อ ไม่ย้อย
มวลดอกไม้นานา หอมไม่เคย นวลแก้มน้อง
อุ้ยอย่าต่อเธอ ของห่วงหา
ใหญ่ น้องเป็นนางปลา
นี้ควรอยากยา น้องรักความเสน่หา อายฟ้าดินเถิดพี่ขา
ดวงตา ฟ้าดิน นั้นด้วย
อยากจะสบตากับเธอ สบตากับเธอต่อไป อยากจะเก็บเป็นความเข้าใจเอาไว้อบอุ่นนานๆขอมือเธอหน่อย ไว้คอยทักให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยเตือนเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอย